การ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วค่ะ วันนี้มีแต่เรื่องดุเดือดทั้งนั้นเลยค่ะ เริ่มกันที่เสียไทยรัฐนำเสนอเรื่องมีที่ไหนในโลกนี้ที่เหมือนประเทศไทย
โอ้ยแย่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  ยิ่งอ่านไปยิ่งหดหู่ดูสิเนี่ยมีแต่การฆ่ากันถล่มฆ่าลูกสอสอบ้างละช่างกลยิงฆ่าเทคโนอาชีวะยิงอริชาวบ้านดับมือปืนฆ่าผู้คุมคุกขับรถปาดหน้าโมโหก็ชักปืนฆ่ากันวัยรุ่นติดยาปล้นฆ่าแท็กซี่โอ้ย แต่ว่าไปข่าวพวกเนี้ยคงไม่มีใครหือใครอือขนาดคนถูกฆ่ารวมร้อยเจ็บ 2,000 กลางเมืองหลวงก็ยังเฉยๆตาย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 นี่แหละเนาะประเทศไทย
จิ๊บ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 หยุดอาชญากรรมหยุดเฉยชากับความตายสักทีไอ้ย่าสอดคล้องกับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเลยล่ะค่ะ
นี่ข่าวเนี้ยนะสยองจริงๆเลยล่ะเพื่อนแม่จิตหลอนเผ่ามูเซอร์ฆ่าสองลูกน้อยทำต้มแซ่บเพราะคิดว่าเป็นหมูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ โรคจิตหลอนเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะไอ้อ้วนเน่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 บางคนนะก็จิตหลอนสังหารประชาชนเพราะคิดว่าเป็นชายชุดดำแหละ อี หญิงเล็กรับไม่ได้กับเหตุผลนี้ค่ะ ไปต่อกันเลยที่อรุณวัชรสวัสดิ์ฟ้องด้วยภาพค่ะนำเสนอเรื่องน้ำลงยุงชุม
โอ้เมื่อน้ำขึ้นเนี่ยนะทำอะไรมันก็สบายนะน้องมักนะพี่ละมีความสุขจริงๆอำนาจอยู่ในมือ
โอ้โอแต่เมื่อน้ำลดอำนาจก็หมดภาพที่เห็นจึงเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่ามาตอมอย่ามากัดนะน้องมักช่วยพี่ด้วย
เอ้ยช่วยมาร์กด้วยครับมาร์กไม่ไหวช่วยด้วย <laughs> แต๋วแตกเลยนะคะเนี่ยนี่แหละค่ะเวรกรรมมีจริงกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง ต่อกันที่คอลัมน์กระตุกหนวดถอนขนโดยกระป๋องค่ะ
นี่นายรู้ไหมว่าไทยเสียแชมป์ส่งออกข้าวรัฐบาลต้องรับผิดชอบความเสียหายเรื่องนี้นะ
บอก นายครับคนทำนามีความสุขนะครับจำนำข้าวก็ได้ราคาดีแล้วมันเสียหายตรงไหนล่ะครับเนี่ย
อ้าวพวกทำนาบนหลังคนน่ะเขาเสียหายเขามีความทุกข์เนี่ยไม่มีข้าวส่งออกในมือนะ
โอ้ นายครับ เอ๊ะบอกอนี่ยังไงนะคะเนี่ย รัฐบาลน่ะเขาอุ้มคนทำนา อยากให้เกษตรกรมีความสุข ไม่รู้เรื่อง เบื่อจริง งั้นหญิงเล็กลาเลยนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ